ตูมอยากให้หยุดตูมก็เลยโพสต์จริงๆเจตนาในการโพสต์อะมันไม่ได้เป็นการให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตแต่ต้องการให้บุคคลที่เขาที่ตูมอยากจะสื่อสารถึงเขาได้เห็นครับเท่านั้นเลยครับเพราะว่าเป็นเพื่อนกันในเฟซ
คนนั้นเป็นคนในหรือนอกวงการ
นอกวงการครับ
อืมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานหรือยังคะที่เรารู้ว่าเขาเอาไปพูดด่าเราลับหลังแบบนั้น
นอกวงการ เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนั้นและตูมก็โพสต์วันนั้นครับ
อ๋อ
เรานอยหรืออะไรที่แบบเรานอย
ไม่ได้นอยนะครับพี่แต่ว่าตูมแค่รู้สึกว่าการช่วยเหลือคนทุกวันนี้คือคนขอความช่วยเหลือเราเยอะมากนะครับในเรื่องของเรื่องของอะไรก็ตามอ่ะตอนนี้คือตูมมองว่าถ้าเกิดตูมช่วยอะไรใครได้ตูมอยากช่วยจริงๆนะเพราะว่าเรารู้ว่าการที่เราต้องการความช่วยเหลือวันที่เราต้องการความช่วยเหลือบ้างแล้วเราได้รับการช่วยเหลือมันดีมากเลยที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือเราอะครับแต่พอ เราช่วยไปแล้วเราไม่ได้รับคำชื่นชมยมยอเราไม่เป็นไรไม่ได้อยากได้ไงคือเราอยากช่วยแต่พอช่วยแล้วไปพูดต่อในเวอร์ชันที่ทำให้เราดูแย่และรู้สึกไม่ดีตุ้มก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของตุ้มที่ตุ้มต้องออกมาปกป้อง สิ่งที่ตัวเองต้องทำ
เหมือนเขา
มัน
ตู้มาอ่ะขยายความได้ไหมสิ่งที่เขาไม่พูดต่อทั้งที่เราช่วยเขาเราไป
แทงข้างหลังเราเนี่ยหรอ
discredit เราหรือว่า
ไม่ได้สิเขาบอกว่าอยากให้มะตูมช่วยหรอก็ไปไปไปตอแหลใส่เขาซี่เขาเขาโง่อยู่นะเขาน่าจะช่วยได้ซึ่งตูมบอกเลยนะว่าคนที่เข้ามาหาตูมแต่ละคนที่ขอความช่วยเหลือครับที่ตูมช่วยช่วยไปไม่ใช่ว่าตูมโง่นะครับการช่วยเหลือคนหรือการช่วยเหลือเพื่อนหรือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ต่อให้เราคนผู้ช่วยเสียเปรียบก็ตามในอนาคตนะครับมันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนโง่นะครับเราต้องการช่วยเพราะเราช่วยได้แต่ณวันนี้ตูมคงไม่อยากช่วยอีกแล้วเลยครับ
แล้วหลังจากที่มะตูมโพสต์ไปวันนั้นน่ะเจ้าตัวเขารู้ตัวแล้วก็ได้มีการอะไรยังไง
ไม่ได้รู้ว่าเขารู้ไหมแต่เขาก็ลบเฟซไปเลยครับ
แสดงว่าเลิกคบเลยไหมคะพี่
ลบเฟซออกจากเขา
ลบ unfriend เราไป
เราเลิกคบกับเพื่อนคนนั้นเลยไหม
น่าน่าจะต้องไม่ยุ่งกันแล้วครับน่าจะต้อง
รู้จักกันมานานหรือยังอะคะ
โอ้ไม่ไม่ถึงปีครับไม่ถึงปีครับ
แต่เราเคยช่วยเหลือยังไงเขา
เคยช่วยเหลือเขาครับถ้าเราไม่เคยช่วยเขาคงว่าเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราไปช่วยช่วยด้วยน้ำน้ำเงินหรือว่าด้วย
เงิน
แรง
ช่วยช่วยทั้งเรื่องของ connection ด้วยทั้งเรื่องของเงินด้วยครับ
อันนี้เรียกเป็นนางงูพิษได้ไหมครับ
อะไรนะ
นางงูพิษ
เรียกว่านะ
เรียกอะไรนะ
เรียกเป็นนางงูพิษได้ไหมเขาอะ
นางงูพิษ
นางงูพิษเหรอไม่นะจริงๆความผิดส่วนหนึ่งมันก็มาจากตัวเราด้วยเพราะตัวตูมเป็นคนที่เวลาใครเข้ามาขอความช่วยเหลือหรืออะไรเราจะแบบเทไปเลยอะแบบพี่ช่วยหน่อยดีช่วยหน่อยนะพอเราช่วยเราก็ช่วยด้วยเราไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้มองว่าตัวเองถูกหักหลังหรือทรยศอะไรเพียงแค่ณวันนี้ตูมจะไม่ช่วยแล้วแล้วก็หยุดพูดให้ตูมดูไม่ดีได้แล้วเท่านั้นเอง
อ่าแล้วถ้าใน part ของมะตูมเองมาถามตัวกลับเลยว่าอยู่ดีเขาเอาเราไปพูดทั้งที่รู้สึกว่าเราเต็มใจช่วยแต่แบบว่าเออต้องแบบว่าสร้างสถานการณ์เออ
เหตุผลอะไรที่เขาเออไปพูดแบบนั้น
เราน้อยใจเสียใจไหมเราหวังดีแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคำนินทา
เสียใจครับเสียใจนะมันมันก็เสียใจตรงที่แบบ อุ้ยลูกนี้น่าจะไปช่วยคนให้ถูกคนดีกว่าน่าจะช่วยคนให้ถูกประเภทดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมันเข็ดไหมคะพอเจอเหตุการณ์นี้ไปทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยต้อง
อืม กับการทำ
ไม่ไม่เข็ดนะเพราะว่าตุมเชื่อว่ามันยังมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากตุมอีกมากมายตุมเป็นคนสาธารณะตุมช่วยแชร์ช่วยประกาศช่วยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถ้ามันมีโอกาสอะตุมเชื่อว่าเจตนาตุมมันคืออยากคนอยากอยากช่วยอะตุมคิดว่าตุมไม่เข็ดครับทำได้ครับ
ไหนๆก็ unfriend แล้วไหนถ้าสมมติเขาดูอยู่อยากจะบอกอะไรถึงเขา
ไม่อยากให้ดูครับเปลี่ยนช่องได้เลย
เพื่อนๆว่ายังไงบ้างพอมันเกิดสถานการณ์อย่างนี้ทั้งที่
ก็เพื่อนๆก็เหมือนเหมือนพี่ๆตอนเนี้ยครับมึงมึงอะไรหรอเกิดอะไรขึ้นมึงมึงทำไมช่วงนี้มึงเยอะจังดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากเป็นชาวบ้านสี่
ใช่แต่ว่าตูมก็บอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยเวลาตูมช่วยตูมก็ช่วยด้วยตัวตูมเองวันนี้ตูมถอยออกมาก็คือถอยมาด้วยตัวเองนะไม่ได้อยากให้เพื่อนของเรามาเดือดร้อนเพราะตูมก็มีประสบการณ์กับการที่เพื่อนๆในวงการจะต้องมาเดือดร้อนเพราะข่าวเราเยอะแล้วตูมก็เลยจะกันเพื่อนๆออกไปก็เลยไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังเลยครับ
หลังจากนี้ถ้าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากเราเราจะอยากจะบอกกับคนคนนั้นยังไงบ้างหรือว่าเรามีวิธีการสแกนคนที่จะช่วยเหลือยังไงบ้าง
ครับ อ๋อโชคดีที่ตอนนี้ตูมมีคุณปาผู้จัดการคอยสแกนหมดแล้วตูมตูมตูมต้องตูมต้องให้ทีมตูมดูแล้วเพราะว่าพี่เวลาคนทักมาทุกวันนี้ตูมได้รับข้อความการช่วยเหลือขอให้ช่วยเรื่องนั้นประกาศเรื่องนี้ช่วยเรื่องเงินนั้นเรื่องงานนี้ครับวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยข้อความอยู่แล้วครับมันมันก็เลยต้องมีทีมสแกนอยู่แล้วตอนตอนนี้ตูมรู้สึกว่าตูมกลายเป็นแบบมะตูมต้องรอดสองแล้ว <laughs> มันเป็นเพจสายใหม่ไปแล้วตั้งแต่เราออกมาเรื่องข่าวต้นปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราก็เห็นว่าเวลาทำอะไรบางอย่างในสังคมมันมีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเขาก็ต้องการให้เราเข้าไปช่วยเหลือเขามันอาจจะต้อง ขออภัยจริงๆที่อาจจะช่วยเหลือได้ไม่ครบทุกคนแล้วนะครับเพราะว่าตูมก็ต้องทำมาหากินของตูมเหมือนกันพยายามจะช่วยเท่าที่ช่วยได้ครับ
สแกนยังไงอะตรง
อ๋อก็ต้องดูที่มาที่ไปคุณเป็นใครข้อมูลมีไหมถ้าเกิดเขาบอกให้ช่วยเรื่องคดีนี้ขอดูหน่อยเอกเอกสารกันอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องมีหลักฐานทั้งหมดแล้วครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่าตัดเพื่อนคนนั้นไปเลย
จริงๆเขาไม่ใช่เพื่อนตูมตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับอืมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเสียเพื่อนไปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคนที่เป็นเพื่อนกันจริงๆเขาจะไม่ทำกันแบบนี้ครับ
แล้วถ้าเจอหน้ากันอีกครั้งอะคะมะตูม
นี่ผมเชียร์
อะไรนะครับ
ถ้าเกิดมีการเจอหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับเจอได้ครับ
คำแรกคำแรกที่อยากจะพูดกับเขา
ไม่อยากพูดกับเขา <laughs> เราไม่อยากพูดกับคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นและไม่มีประโยชน์ที่ต้องสื่อสารและพูดคุยกันแล้วครับตูมไม่ได้ fierce นะหรือตูมไม่ได้มองว่าตูมแบบ
แล้วยังไงต่อนะ
ฉันเชิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับแต่ว่าในโลกใบนี้มันมีประชากรอีกต้องกี่สิบร้อยล้านคนที่เราสามารถเป็นเพื่อนด้วยได้โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเราด้อยค่าตัวเองครับ
ก็คือเพียงตัดเพียงแค่ตัดคนไม่ดีออกจากชีวิตไปหนึ่งคน
ใช่ครับจริงๆเราก็ไม่ได้บอกว่าเราดีนะแต่เพียงแค่ จริตและเทสความคิดตรรกะของเขามันอาจจะไม่ตรงกับการเป็นเป็นเพื่อนของเราเท่านั้นเองครับก็เลยตัดออกเท่านั้นเลยครับ
แต่ว่าเราไม่ได้โดนคนเดียวมีคนอื่นโดนด้วยไหม
ไม่รู้เลยครับตุมไม่รู้ว่ามีใครโดนบ้างแต่ตุมก็ยังเชื่อว่าคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ถ้าเขาทำกับเราได้แล้วเขาก็น่าจะทำกับคนอื่นได้เหมือนกัน
โอเค
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ฝากนิดนึงสำหรับเดี๋ยวเรา
ฝากอะไรคะ
ไม่
ฝากอะไร
เดี๋ยววันนี้วันนี้วันนี้จะมาแบบว่าเราปะทะฝีปากกับแพรรี่
ครับผม
ไปแย่ง
แฮร์รี่พอตเตอร์
แย่งซ
ซีนีเออเตรียมตัวมายังไง
น ไม่ได้เตรียมคือจริงๆวันนี้ที่มาเพราะว่าแพรรี่เคยมาตูมสนิทแล้วแล้วตูมก็เคยฟาดฟันกับเขาไปแล้วครั้งหนึ่งในรายการตัวเองวันนี้มันก็เหมือนแบบน้องขอว่ามาให้หนูฟาดกลับหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลย
อ่า
มาดูเพราะว่าเรื่องที่คุยกันน่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนยังไม่รู้ครับ
ว้ายตายแล้วจริงเหรอมันจะลึก
คือเรื่องอะไรเรื่องเรื่องผู้ชาย
เรื่อง รอติดตามในรายการแย่งซีนดีกว่าครับ
เออโอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะยืน อินเสิร์ตหน่อย
ถ่ายรูปเป็นนางแบบหน่อย
ยืนได้หรือเปล่าเพราะคือขึ้นโต๊ะสูงอ่ะ